Marketing ครับ ขอเชิญพี่หนึ่ง NEC ที่จะมาแบ่งปันความรู้ในเช้าวันนี้ เป็นเวลา ห้า นาที ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่หนึ่งด้วยครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหมาถึงก็แซวเลยอ่ะ ช่วง NEC นะครับวันนี้ผมก็เตรียมเนื้อหามาให้สำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสำหรับเนื้อหาวันอื่นเราก็คงจะไปพูดวันอื่นนะครับ อย่างแรกนะครับเคยมีคำถามนี้ไหมครับว่า BNI Power Chapter ของเรา ใครเป็นเจ้าของ คุณหนึ่ง โหโคตรเท่เลย <laughs> ผมจะใช้ตังค์เท่าไหร่วะในการซื้อ <laughs> อ่ะมีใครอีกครับพี่หมีไหม พี่หมีจะตอบหรือพี่หมีจะเป็นเจ้าของ <laughs> อ่ะประธานนี้ป่ะใช่ประธานนี้ไหมพี่ปิงใครว่าพี่ปิงยกมือ ไม่มีเอ๊ะแล้วตกลง บี เอ็น ไอ ใครเป็นเจ้าของล่ะ บี เอ็น ไอ Power หลายๆคนก็จะบอกว่าเออเราทุกคนก็น่าจะเป็นเจ้าของถูกป่ะแล้วเราก็น่าจะเป็นเจ้าของช่วงระยะเวลาหนึ่งด้วยถูกไหมเพราะว่าวันที่เราอยู่ใน บี เอ็น ไอ Power วันนั้นเราก็เป็นเจ้าของใช่ครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าของณวันที่เราเป็นสมาชิกวันที่เราออกไปเราก็อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของถูกไหมครับคราวนี้ใน บี เอ็น ไอ เนี่ย ผมก็เปรียบเทียบง่ายๆครับเหมือนสร้างภาพนี่นี่ผม generate เอ ไอ มาเลยนะ <laughs> เอออ่ะใช่นี่พี่ทำเองสุดยอดไหม บี เอ็น ไอ เนี่ยมันก็เหมือนเราสร้างบ้านนะครับถ้า chapter ใหม่มันก็เหมือนที่ต้องเทฐานรากทำบ้านนู่นนี่นั่นถูกปะณตอนนี้ บี เอ็น ไอ Power เราสร้างบ้านจริงๆมันเสร็จแล้วด้วยซ้ำไปนะแต่ละคนที่เข้ามาคุณก็สร้างห้องสร้างอาชีพของอาชีพนั้นๆพอคุณออกไปเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะเชิญคนอื่นมาอยู่ในห้องที่คุณอยู่นั่นแหละ <laughs> ถูกไหมอ่ะแต่อย่างนี้ครับ เราอ่ะทุกคนอ่ะมันต้องช่วยกันสร้างแล้วก็ต้องช่วยกันทำ เครื่องมือที่เรียกว่า บี เอ็น ไอ Power เนี่ยแหละครับมันก็เลยเหมือนเป็นสถานที่ที่มันเป็นผู้คนแล้วก็มาช่วยกันทำหลายๆครั้งถ้าเราไม่เข้าใจและเราสร้างสภาพมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ถูกปะ ใครเคยเห็นบันไดแบบนี้บ้างไหมครับ อ่าคุณคิดว่าเขาสร้างเพราะอะไร <laughs> มันมันสร้างเพราะว่าเขาใช้เครื่องมือไม่เป็นถูกป่ะ ก็คือคุณนึกถึงเนาะเฮ้ยเห็นแบบแบบนี้เราจะขึ้นชั้นบนยังไงวะเนี่ย แก้วยังนั่งงงอยู่เลยนะครับเออแก้วเข้าใจภาพนี้ไหมครับ <laughs> แก้วมองเหมือนว่าว่าคุณหนึ่งเอาลูกบันไดมาทำไมอ่ะฝั่งซ้ายมือมันขึ้นไม่ได้ถูกป่ะมันลงไม่ได้มันก็เหมือนกันคุณเข้ามาใน บี เอ็น ไอ แล้วคุณใช้เครื่องมือไม่เป็นอ่ะ ใช้เครื่องมือไม่เป็นคุณก็ไปเรียน เอ็ม เอส พี Advanced เอ็ม เอส พี ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ บี เอ็น ไอ อ่ะอย่างสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์เจมบอกว่าเราควรจะเป็นผู้เล่นถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราเล่นไม่ถูกมันเกิดอะไรขึ้นมันไม่ใช่แค่เสียคลาสอย่างเดียวนะแล้วถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้วคุณเห็นทีมบริหารทำงานไม่ดีอ่ะสิ่งที่คุณทำควรทำไงรู้ป่ะ เวลาที่ทีมทีมบริหารทำงานไม่ดี แอล ที ทำงานไม่ดีทำไง ผมแนะนำครับให้ทุกคนคิดอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวหมดวาระนี้นะ กูจะขึ้นเอง <laughs> เฮ้ยจริงๆมันต้องคิดแบบนั้นมันต้องคิดแบบนั้นแล้วขึ้นมารับตำแหน่งครับไม่รับตำแหน่งก็ลงมาช่วยทำงานครับมันก็ทำให้ chapter มันเติบโตอ่าฉะนั้น ผมก็เลยจะไปเชิญชวน ว่าไหนๆคุณมาเป็นสมาชิกแล้วคุณรู้การใช้เครื่องมือแล้วสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องรู้เลยก็คือเฮ้ยทำยังไงที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ chapter เราเติบโตนะครับ ประธานเนะคุยกับผม เมื่อคืน ผมถามเนะเนะอยากให้ chapter เราไปเท่าไหร่ เนะก็บอกว่าอ๋อก็ ผมจริงๆผมก็อยากให้ไปหมดนะพี่ <laughs> ถูกป่ะ ผมบอกอยากให้ไปหมดนะแต่ว่า สักครึ่งหนึ่งผมว่าก็โอเคละไปเป็น คืออย่างนี้นะครับเนะเนะบอกผมเมื่อวานไว้ดีมากบอกอย่างแรกเลยพี่เราไม่ได้เป็น แอล ที ทุกคนหรอกแต่ถ้าเกิดทุกคนรู้ว่า แอล ที ในแต่ละตำแหน่งทำหน้าที่อะไรน่าจะช่วยกันได้เยอะอ่าก็มี สามวันนะครับวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับแล้วก็มีอบรมหลายๆตำแหน่ง ผมถามงี้ดีกว่าใคร ลงทะเบียนไป แอล ที Training แล้วบ้างยกมือขึ้นครับ โอ้กลับเลยก็ได้มั้ง ดูเหมือนจะเยอะแล้วไหนไหนใครใครยังไม่ลงใครยังไม่ลง อ่าใครจะไปนั่งลง อ่าเนะเห็นไหมไปกันหมด <laughs> อ่าถูกว่าใครจะไปนั่งลงครับ เนี่ยพี่เก่งอ่ะ ไม่รักน้อง <laughs> อ่ะก็อย่าลืมเลยครับว่า แอล ที นะครับคุณไม่ได้เป็น แอล ที คุณก็เข้ามาช่วย support ตำแหน่งไหนที่คุณสนใจก็ลองเข้ามาดูผมจะบอกอย่างนี้นะครับในฐานะที่ผมเองก็ทำ แอล ที มาหลายตำแหน่งด้วยนะครับแล้วก็อยู่มานานด้วย แอล ที Training นะครับ เป็นตำแหน่งที่เวลาที่เราไปอบรมแล้วเราสามารถเอาความรู้เอาข้อมูลกลับมาใช้ในธุรกิจหรือบริษัทของเราได้ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดก็สามารถปรึกษาทีม แอล ที แล้วก็ผมได้นะครับก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณหนึ่งมากครับ เดี๋ยวในส่วนของการอบรมนี้เดี๋ยว